สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับ Future Home บ้านมือสองนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปพบกับโครงการบ้านศุภาลัยวิลล์วงแหวน ซึ่งโครงการนี้ตั้งอยู่บนถนนพระราม2ในซอยพันท้ายนรสิงห์ เลี้ยวเข้ามาประมาณ 3 กิโลเมตรกว่าๆเท่านั้นเองนะครับและตอนนี้เราอยู่หน้าโครงการศุภาลัยแล้ว ก่อนที่จะเข้าโครงการเราต้องทำการแลกบัตรก่อน เพราะว่าโครงการนี้นะครับดูแลความปลอดภัยค่อนข้างเข้มงวดเลยทีเดียว เดี๋ยวเราต้องทำการแลกบัตรก่อนนะครับ และตอนนี้ฮะ เรากำลังจะเข้าไปในโครงการ โครงการนี้เป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมดทุกหลังนะครับ สังเกตโครงการเป็นโครงการที่ใหม่มาก ถนนหนทางค่อนข้างสะอาดสะอ้านมาก และบ้านที่เราขายนะครับ หลังนี้จะอยู่ต้นๆโครงการ จะอยู่ซอย 5 เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปในซอย 5 เลย ซึ่งบ้านหลังนี้จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวตรงนี้ได้เลย และตอนที่ผมยืนอยู่หน้าบ้านศุภาลัยแล้วนะครับ คือบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนถนนพระราม2ซอยพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร บ้านเลขที่ 108/15 บ้านหลังนี้เนื้อที่ 57 ตารางวา เป็นแบบบ้าน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างใน บ้านหลังนี้สวยมากนะครับ เป็นบ้านพร้อมอยู่เลย เป็นบ้านหลัง แปลงมุมในนะครับ แต่ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณโรงจอดรถ ซึ่งในส่วนของโรงจอดรถเนี่ยเขาก็จะปูพื้นกระเบื้องเอาไว้ให้ จริงๆในส่วนของโรงจอดรถในร่มเนี่ยตรงนี้เนี่ยสามารถจอดรถได้2คันนะ เพราะว่ามีความกว้างพอสมควรนะ และส่วนของหน้าบ้านเนี่ยตรงนี้ยังสามารถจอดรถเพิ่มเติมได้อีกนะ หรือถ้าไม่พอก็สามารถที่จะดัดแปลงฝั่งซ้ายมือของเราเป็นที่จอดรถเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆบ้านก่อนแล้วกันฮะ เนื่องจากบ้านหลังนี้เป็นบ้านแปลงมุมนะครับเขาก็จะมีเป็นตรงนี้เป็นกำแพงรั้วของโครงการกำแพงมันจะสูงมากนะครับก็จะมีเพิ่มความเป็นส่วนตัวของเราในอีกระดับหนึ่งฮะ บ้านหลังนี้มีพื้นที่ยื่นออกมาอีกต่างหาก สำหรับบริเวณตรงนี้เขาก็จะจัดวางเป็นไม้หินอ่อน สีเขียวขอโทษสีส้มฮะ ค่อนข้างสีสะดุดตามากเลยทีเดียวนะครับมีพื้นที่ตรงนี้เราสามารถที่จะทำเป็นซุ้มศาลาตรงนี้ก็ได้นะ ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลย แล้วก็ในส่วนของด้านข้างก็มีพื้นที่ที่เขา ปลูกเป็นต้นไม้เอาไว้ให้ เราสามารถที่จะมาเพิ่มเติมเราชอบต้นอะไรเราก็มาปลูกเพิ่มเติมเขาจะวางเป็นต้นโมกเอาไว้นะครับตรงนี้ฮะ แล้วก็ในส่วนของข้างบ้านตรงนี้เนี่ยเขาจะปูเป็นสวนหิน เขาทำเป็นกระเบื้อง เป็นหินปูเอาไว้ให้ค่อนข้างสวยงาม มีพื้นที่อีกประมาณ3 เมตรนะครับบริเวณตรงนี้ฮะ มีต้นมะม่วงให้ด้วย นะ มีต้นขนุนบ้านหลังนี้มีต้นขนุนปลูกเอาไว้แล้ว หลังจากที่เราดูข้างบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในกันแต่ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือเป็นบริเวณของส่วนหน้าบ้านเป็นแฉลงหน้าบ้านเนี่ยเขาก็จะทำเป็นทรายล้างเอาไว้กันลื่นอยู่ด้วยนะครับนะตัวนี้ดูแล้วไม่มีร้าวไม่มีทรุดเลย ทำไว้ค่อนข้างแข็งแรงมากเลยทีเดียวบ้านหลังนี้ก่ออิฐฉาบปูน ในส่วนของประตูเข้าบ้านจะเป็นประตูบานสไลด์ขนาดใหญ่2บานนะ พื้นกระเบื้องขนาด60 x 60เอาไว้ให้นะสำหรับสเปคบ้านหลังนี้นะ เข้ามาในส่วนของ ฝ้าพื้นถึงฝ้าก็จะดูไม่อึดอัดเพราะว่าเขาจะมีการ drop ฝ้าไว้ให้ด้วยนะ มีการติดโคมไฟเอาไว้นะ แล้วก็บ้านหลังนี้จะมีผ้าม่านบ้านหลังนี้แถมผ้าม่านให้ทั้งหลังนะครับนะ สวยงามมากเลยทีเดียวนะ ในส่วนของข้างบ้านเนี่ยเขาก็จะทำเป็น ประตูบานสไลด์ขนาดใหญ่เอาไว้ซึ่งเราสามารถที่จะเปิดออกไปด้านข้างได้สำหรับบ้านหลังนี้นะ เปิดรับแสงธรรมชาติเปิดรับลมชมวิวด้านข้างบ้านได้เพราะว่าข้างบ้านเนี่ยเขาจะทำเป็นปูสวนหินเอาไว้แล้วก็ปลูกต้นไม้เอาไว้ให้เวลาเรามองออกมาก็จะมีความสดชื่นนะครับดูแล้วรู้สึกสบายตานะ ส่วนฝั่งด้านหลังตรงนี้เขาจะทำเป็นหน้าต่าง หน้าต่างก็สามารถที่จะเปิดได้ สามารถเปิดรับแสงธรรมชาติได้นะ ทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ โอเค บ้านหลังนี้ของแถมค่อนข้างเยอะจากที่เราเห็นนะครับบ้านหลังนี้จะแถมตัวโซฟาขนาดใหญ่ตัวนี้ โซฟาสวยๆตัวนี้เราให้เลยนะครับเราแถมให้เลยนะ แล้วก็ ตู้เย็น ชั้นวางทีวี แล้วก็แอร์คือบ้านหลังนี้ของแถมเยอะมากนะ คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านพร้อมอยู่เลยจริงๆเราสามารถที่จะหิ้วกระเป๋าเข้ามาใบเดียวเนี่ยเข้ามาอยู่ได้เลยเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างให้เกือบครบเลยทีเดียวนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องครัว สำหรับห้องครัวเขาจะทำเป็นเคาน์เตอร์เอาไว้ให้ ทำเป็นเคาน์เตอร์เรียบร้อยแล้ว ห้องครัวมีหน้าต่างรอบทิศเหมือนกันสามารถที่จะเปิดเป็นรับช่องแสงธรรมชาติทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะมีซิงค์ล้างจานให้นะครับ มีเครื่องซักผ้าที่แถมให้ด้วย บ้านหลังนี้ของแถมเยอะจริงๆครบครันเลยจริงๆ แต่ตรงนี้เราจะเปิดประตูออกไปด้านหลังนะ ด้านหลังจะเป็นลานซักล้างนะลานซักล้างก็จะเป็นพื้นปูกระเบื้องเอาไว้ ในส่วนของหลังบ้านก็จะมีพื้นที่เหลืออีกประมาณ3 เมตรนะ มีเป็นพื้นดินที่เราสามารถที่จะมาปลูกเป็นผักสวนครัวหรือว่าปลูกเป็นต้นไม้ดอกไม้ประดับแล้วแต่เราชอบนะ บ้านนี้เขาปลูกเป็นโหระพา ใบกะเพรา สามารถที่จะผัดได้เลยครัวอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเด็ดใบกะเพราตรงนี้เข้าครัวแล้วก็ปรุงอาหารได้เลยสะดวกมาก ออกจากห้องครัวมา บ้านหลังนี้เป็นแบบบ้าน3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับก็คือข้างล่างเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำเอาไว้ตรงนี้อีกห้องหนึ่งฮะ จะมีห้องน้ำตรงนี้ห้องน้ำก็เขาก็จะวางสุขภัณฑ์มาตรฐานเอาไว้ให้เลยนะครับ ก็จะมีเป็นชุดสุขภัณฑ์มี shower อาบน้ำได้นะ และส่วนตรงนี้เขาจะเป็นห้องเก็บของเขาจะมีห้องเก็บของเป็นห้องเก็บของใต้บันไดนะครับฮะ ก็คือสามารถที่จะเก็บของจุกจิกอะไรได้ที่เราไม่ค่อยได้ใช้เราก็สามารถที่จะเก็บไว้ ข้างล่างตรงนี้ได้นะ ส่วนประตูโรงจอดรถตรงนี้เป็นประตูในส่วนที่เราจะเปิดออกไปโรงจอดรถนะ ก็คือสามารถเปิดออกไปตรงนี้นะครับเวลาที่เราจะออกไปข้างนอกนะก็คือเป็นโรงจอดรถตรงนี้ก็คือเราเดินออกไปตรงนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันฮะ ชั้น2เป็นประตูชั้น2ตรงนี้เป็นบันไดไม้ไม้สวยมากครับนะ แล้วก็เหมือนแน่นมากนะครับ บ้านหลังนี้สภาพสวยมากสภาพสมบูรณ์มาก ขึ้นมาก็จะเจอตรง เฉลียงชานพักตรงนี้ก่อน ซึ่งก็จะมีช่องแสงที่เขาทำเป็นหน้าต่างบานขนาดใหญ่ที่เราสามารถที่จะเปิด ให้แสงธรรมชาติเข้าได้คือเราไม่ต้องเปิดไฟตลอดเวลา ขึ้นมาชั้นบนก็จะเป็นพื้นไม้ลามิเนต ซึ่งพื้นไม้ลามิเนตเราก็จะรู้สึกให้กับเรารู้สึกถึงความอบอุ่นนะครับ มันจะไม่แข็งกระด้าง นะฮะ พื้นค่อนข้างสวยงาม ก็คือเจอห้องโถงก่อน แล้วก็ในส่วนของห้องนอนใหญ่จะเป็นตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนใหญ่กัน ห้องนอนใหญ่เราสามารถที่จะวางเตียงขนาด king size ได้ฮะในส่วนของห้องนอนใหญ่เนี่ยก็จะมีระเบียงนะครับ มีระเบียงที่เปิดออกไปชม รับลมชมวิวด้านหน้าบ้านได้ฮะ บ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ บ้านทิศเหนือเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกเย็นสบาย อากาศก็คือจะไม่ร้อนเลยบ้านหลังนี้จะร่มทั้งวัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าสายบ่ายเย็นหน้าบ้านไม่ร้อนเลย ในส่วนของระเบียงเป็นระเบียงที่ใช้งานได้จริงฮะเวลายืนอยู่ตรงนี้เรามองออกไปด้านบ้านจะมองเห็นหมดว่าใครไปใครมาก็จะเห็นหมดเลย เขาก็จะมีเป็นห้องน้ำส่วนตัวให้ ซึ่งในห้องนอนใหญ่ตรงนี้เนี่ยเขาจะกั้นเป็น walk-in closet ให้ ก็คือจะมีความเป็นส่วนตัวอีกนิดนึงนะ มีตู้เสื้อผ้าให้ โต๊ะเครื่องแป้งพร้อม คือบ้านหลังนี้อย่างที่บอกว่าของแถมนี่ full option จริงๆ ก็คือให้หมดทุกอย่างเลยนะ ชุดผ้าม่านทั้งหลังติดผ้าม่านเอาไว้หมดแล้ว ม่านค่อนข้างยังสภาพยังใหม่อยู่เลย ตัวผ้าม่านนี่ใหม่มากฮะ ข้างบนจะติดเป็นวอลเปเปอร์ไว้ ค่อนข้างเรียบร้อยสวยงาม แล้วก็ตรงนี้คือห้องน้ำส่วนตัวของ บ้านหลังนี้เป็นแบบบ้าน3ห้องนอน3ห้องน้ำ ในส่วนของห้องน้ำข้างบนก็จะวางเป็นสุขภัณฑ์เอาไว้ให้ครบนะมีเครื่องทำน้ำอุ่นเอาไว้ให้ด้วย พร้อมอยู่มากๆเลยนะครับบ้านหลังนี้ อย่างที่บอกว่าจะแถมตัวตู้เสื้อผ้าแถมให้ด้วย เดี๋ยวออกจากห้องนอน1มาเราไปดูห้องนอน2กัน ในส่วนของห้องนอน2ห้องนอน2ขนาดค่อนข้างใหญ่ไม่ได้แพ้ห้องนอน1เลย แล้วก็ห้องนอน2เนี่ยเขาจะมีเตียงขนาดใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญเตียงตรงเนี้ยเราแถมให้ด้วยนะครับเตียงสวยมากก็คือยังหุ้มพลาสติกเอาไว้อยู่เลยนะสภาพใหม่กิ๊กเลยนะมีแอร์ครบนะ มีหน้าต่างสามารถที่จะเปิดรับลมชมวิวได้เปิดไปหน้าบ้านได้เหมือนกันนะ สามารถที่จะนั่งตรง bay window ตรงนี้ได้นะครับมองไปก็เห็นหน้าบ้านของเราหมดนะครับบริเวณตรงนี้ ผ้าม่านทั้งหลัง สวยงามอย่างที่บอกว่าผ้าม่านนี่ใหม่มากนะ ติดวอลเปเปอร์ไว้ชั้นบนติดเอาไว้ทุกห้อง สภาพบ้านใหม่มากสวยมากจริงๆ บ้านหลังนี้เนื้อที่57ตารางวา เป็นแบบบ้าน3ห้องนอน3ห้องน้ำ โครงการของศุภาลัยนะครับศุภาลัยวิลล์นะ ซึ่งโครงการนี้อยู่บนถนนพระราม2ซอยพันท้ายนรสิงห์นะ เป็นแบรนด์ศุภาลัยนะครับบ้านหลังนี้ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอน3กันนะ ในส่วนของห้องนอน3ตรงนี้ ก็ถือว่าห้องค่อนข้างใหญ่สามารถที่จะวางเตียงขนาด6ฟุตได้เหมือนกัน มีแอร์ให้ด้วยนะครับห้องนอน3คือบ้านหลังนี้มีแอร์ทั้งหมด4เครื่อง ก็คือในส่วนของห้องนอนเนี่ยจะมีแอร์ให้ทุกเครื่องเลย มีแอร์ให้ทุกห้องเลยนะครับ ส่วนห้องน้ำตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องน้ำที่ระหว่างห้องนอน2กับห้องนอน3ใช้แชร์กัน ครับ ฟังก์ชันของบ้านหลังนี้ก็คือเป็นแบบบ้าน3ห้องนอน3ห้องน้ำแต่ว่าห้องนอน1เนี่ยเขาจะมีห้องน้ำส่วนตัวต่างหากของเขา ส่วนห้องนอน2ห้องนอน3จะใช้ห้องน้ำแชร์กันก็จะมีเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นวางสุขภัณฑ์เอาไว้ให้เรียบร้อยนะ สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านโซนพระราม2นะครับบ้านหลังนี้สามารถอาจจะตอบโจทย์ท่านผู้ชมได้อย่างถูกใจเลยทีเดียวบ้านหลังนี้สวยถูกคุ้มจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของแถมหรือว่าสภาพบ้านอย่างที่ผมบอกก็คือข้างบนข้างล่างเนี่ยใหม่กิ๊กเลยคือใช้งานน้อยมากนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจนะครับผมสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0922092638 นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Future Home ของเราเพราะว่าเราจะมีบ้านสวยๆไว้คอยให้ท่านผู้ชมได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ